ข่าวค่ำ ดี เอ็น เอ็น ช่วงที่สองนะคะไปดูกันที่ประเด็นการขอใช้พื้นที่อุตภเปาขององค์การนาซาค่ะ
ครับผมโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับออกมาระบุว่าผู้ที่สร้างข่าวเท็จกรณีนาซาขอใช้สนามบินอุตภเปานั้นจะต้องรับผิดชอบในการทำให้ประเทศชาตินั้นเสียหายนะครับด้านเอกอัครราชทูตสหรัฐพร้อมเคารพการตัดสินใจของรัฐบาลไทยครับ นางคริสตี้เคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าพบนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพื่อหารือถึงกรณีที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาขอใช้พื้นที่สนามบินอุตภเปาเพื่อสำรวจสภาพภูมิอากาศ โดยจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ขออภัยครับโดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีในการเข้าพบในครั้งนี้นะครับซึ่งนางคริสตี้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าหลายฝ่ายยังมีความสับสนในเรื่องนี้แต่สหรัฐพร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจของรัฐบาลไทย เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยยืนยันว่าเครื่องบินที่นาซานำมาใช้ทั้งสามลำไม่ใช่เครื่องบินทหารและเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานเป็นเพียงพลเรือนเพราะนาซาเป็นเพียงองค์กรด้านพลเรือนไม่เกี่ยวข้องกับการทหาร รวมทั้งในการปฏิบัติงานก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ของไทยเข้าร่วมด้วยซึ่งข้อมูลการสำรวจที่ได้ก็จะนำมาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบผ่านทางเว็บไซต์ของนาซาซึ่งเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์เพราะเป็นการศึกษาปริมาณน้ำฝนและรูปแบบของที่ทำให้เกิดน้ำท่วม ด้านนายสุรพงษ์ยอมรับว่าเหตุที่เชิญเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเข้าพบเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องของการชี้แจงข้อมูลเพราะมีหลายฝ่ายพยายามบิดเบือนทำให้สังคมเกิดความสับสน ส่วนในวันพรุ่งนี้จะนำเรื่องเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อมีมตินำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาเนื่องจากมีหลายฝ่ายเตรียมยื่นฟ้องร้องต่อศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยับยั้ง ดังนั้นหากคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติก็เกรงว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาจึงเห็นว่าการนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมรัฐสภาเพื่อให้รัฐบาลชี้แจงรายละเอียดให้สาธารณชนได้รับทราบจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าและประชาชนจะได้ทราบว่าใครทำเพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมือง แต่จะทำให้นาซานั้นไม่สามารถเข้ามาศึกษาสภาพอากาศได้ทันตามที่กำหนดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
มันก็เป็นบทเรียนอันหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นบทเรียนที่ต้องให้สังคมไทยได้รับรู้ว่า อะไรเป็นอะไร นักการเมือง เล่นการเมืองต้องแยกแยะให้ออกว่าอันไหนเป็นประโยชน์ของชาติ อันไหนเป็นประโยชน์ของ ใคร นะครับต้องแยกแยะให้ออกครับ
ด้านนายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์สนับสนุนเรื่องนี้เพราะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติซึ่งทั้งฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายกฎหมายเห็นตรงกันว่าไม่กระทบต่อความมั่นคงและไม่เข้าข่ายรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ พร้อมกับท้าฝ่ายค้านดีเบตเพื่อค้นหาความจริงหรือสาบานว่าใครพูดเท็จต่อหน้าวัดพระแก้ว รวมถึงท้าให้ร่วมบินสำรวจกับคณะของนาซาด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศจริง
นะครับลำบากแล้วก็จัดดีเบตไหมล่ะผมท้าเลยนะฮะเอาที่ไหนก็ได้เอากันกลางสนามหลวงก็ได้นะฮะเอาที่มหาลัยไหนก็ได้ดีเบตกับผมนี่แหละครับให้มายี่สิบคนผมคนเดียวนะพูดเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเอามาเลี้ยงหน้ามาเลยเอามา เออเอาไหมล่ะนะฮะหรือหรือถ้าถ้ามันถ้ามันจะให้ยากกันนั้นนะไปหน้าวัดพระแก้วเลยไหมล่ะเออเถียงกันหน้าวัดพระแก้วหรือไม่ก็เถียงกันตอนพายุแรงๆอ่ะ นะฮะ เผื่อใครโกหกฟ้าได้ผ่าตายไปตรงนั้นเลยรู้แล้วรู้รอดเอามา
ก่อนหน้านี้นายอาชพรจารุจินดาเลขาธิการสำนักงานกฤษฎีกากล่าวว่าการขอใช้สนามบินอุตภเปาของนาซาไม่เข้าข่ายต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาเพราะไม่ทำให้เกิดความเสียหายทางดินแดนและความเสียหายทางเศรษฐกิจต่อประเทศไทยตามเจตนารมณ์ของมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่อย่างใด